จากที่หนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์ได้ลงคลิปใน IG Story โดยเป็นคลิปที่แฟนสาวอย่างริชชี่กำลังนอนหลับอยู่ในรถ วันนี้สาวริชชี่ก็ได้มาเอาคืนหนุ่มก็อต โดยที่ริชชี่ได้ลงคลิปที่หนุ่มก็อตกำลังนั่งหลับบ้าง แกล้งกันไปแกล้งกันมา น่ารักมากเลยนะคะคู่รักคู่นี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง เล่าเรื่องดาราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักและข่าวใหม่ๆของคนในวงการบันเทิง ขอบคุณค่ะ